ตามมาด้วยขบวนบ้านดูหมู่ 12 นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งขบวนที่หลายๆท่านนะครับรอติดตามชมความสามัคคีของบ้านดูหมู่ 12 นะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่รัตนาชัยทองผู้ใหญ่บ้านดูหมู่ 12 ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพรสสอบตอสมและคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านนะครับ เพราะเรามีความจำเป็นต้องใช้นางรำจำนวนเยอะ เท่าบ้านใดก็เอาบ้านดูว่ะ
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่รัตนเชษทองนะครับบอกรับรางวัลน้ำใจจากท่านผู้อำนวยการชนัญญาดอกไม้นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธาตุตาศึกษาวิทยาครับ
ครับผมเชิญท่านผู้ใหญ่รัตนาชัยทองครับมอบ สมทบทุนค่าน้ำดื่มนะครับจากท่านผอ.นะครับโรงเรียนบ้านธาตุท่าศึกษาวิทยานะครับอันนี้มอบให้
ตำบลธาตุตอนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็มีแต่สุภาพสตรีเกือบ 100% นะครับ <laughs> เหลืออยู่2ท่านนะครับท่านผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดีแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ
จบไปแล้วครับสำหรับท่ารำเซิงในจังหวะช้าๆอ้าวโจ๊ะโจ๊ะผ่านให้กับท่าเซิงเร็ว เริ่มต้นด้วย ดอกไม้
อาจารย์ผู้ใหญ่รัตนาครับมาด้านข้างเวทีเลยครับ โอ้มาแล้ว ขอบคุณครับ
เป็นการร่ายรำให้พ่อแม่พี่น้องชมในช่วงทำนองเร็วนะครับรำแบบสบายๆนะครับไม่ต้องเกรงเพราะการแสดงในวันนี้ไม่มีกรรมการนะครับเป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือนะครับของชุมชนของท่านเองไม่ต้องห่วงว่ากรรมการจะหักคะแนน แทนคำขอบคุณจากชุมชนพี่น้องบ้านดูนะครับท่านผอ.โรงเรียนบ้านธาตุนะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ นางรำสองท่านสุดท้าย3-4ท่านสุดท้ายนะครับซ้อมเอาเมื่อเช้านี้เองถ้าผมจำไม่ผิด แต่คุณมีความสามารถแท้ จับใส่เอาก็ได้มาวะ ฮึบฮึบ ผ่านไปแล้วครับสำหรับท่าเซิร์ฟเร็วนะครับ กินรีร่อนเพิ่นว่า ร่อนไปใส่นอกพี่บอยเอ้ย
ไม่ยังหรอกินนารี
บอโหลาซิร่อน พอเห็นแต่เมร่อนตอนนี้กินรีร่อน
โอ้กินนารีแปลว่านกบ่นกนก ทีมงานเข้มแข็งนะครับบ้านดูหมู่12อสม17คน
กินนรีร่อน ไผ่ลู่ลมอ้าวเป็นความ
อันมีหนังสติกว่าสีกินนารีอ่องข้างหน้าดีไหม
เจ้าว่าได้ขอน้ำภาษาทับจังที่องหนึ่งนี่
โอ้โห
ร่อนแล้วขยับเอากันด้วยนะครับเพราะว่าคนข้างหลังยังเข้าแถวไม่ได้ น่า จังสันว่า ข้างหลังยังร่อนหาแถวอยู่
อันนางเอกผมไปใส่นอว่าท่านเห็นนางเอกอยู่
นางไหนล่ะเจมิ่งบอก
นางสาวถาวร
<laughs> นางสาวถาวร คอยเห็นไหวๆอยู่ทางไหนเนาะ
ยกมือหน่อย
ยกบ่ได้อย่าเบาอย่าเบาดังอย่าเบาดังเดี๋ยวเราสิรับพิธา ความป่วยไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนางสาวถาวร
อย่าว่าสั่นอย่าว่าสั่น
อย่าไปยานเราอะ
ไม่เคยป่วยครับแข็งแรงตลอด
อันนี้เข้าสู่ท่าไผ่ลู่ลมใช่ไหมครับนี่ถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยอ้าวไป เด็ดผักหวานเพื่อนว่า
แม่จำป้าแม่จำป้าอยู่สายขอเสียงเด้ โอ้อยู่หัดดี
หักนอเห็นแต่ว่าเป็นผอ.โรงพยาบาลกับหูจักเหมือนอสมเลยโหลดเปิดเอาที่เจ้า กว่าจะสับขาหลอกได้เท่ากันได้เหมือนกันนี่ไม่ใช้เวลาเป็นแรมเดือนนะครับสำหรับทีมงานบ้านดูนะครับโดยท่านผู้ใหญ่รัตนาชัยทองนะครับ
ไปสอบอยู่ไสล่ะไปสอบอยู่ไส
สอบอยู่ศาลาบาดูเพื่อนว่า เอาขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว แสดงว่ามีเสียงอยู่ว่าแต่รำในดอก
สังเกตนะครับรุ่นนี้ต้องเกิบแตะนะครับเกิบแตะ
จริงๆแก เขาสั่งรองเท้าบูทมาแล้วนะ แต่โดนเบรกซะก่อน
ผลิตไม่ทันเหรอ
แล้วกสิมาเรียนในมวนเนาะแล้วก็สั่งรองเท้าบูทมาไปแล้ว
<laughs>
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับมวนโหลดพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแต่แอลคูอยู่ข่อยที่ละนั่น ประบัดดีครับตัว
ขอเสียงได้หรือยังนางรำขอเสียงได้หรือยัง
ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว
ว่าเมนยานหลงทา
เอาทีมงานหางเครื่องที่อยู่หลังนางรำขอเสียงหน่อยครับ ดังอยู่ดังอยู่ โดยปกติครับพี่หมอบ้านดูนี่ถ้างานบุญบั้งไฟนี่กลับไปจะต้องมีข้าวเปลือกหาย เพราะว่าพอมีคนอยู่เฮือน
หายไปใส่
เขาหลัก
โอ้ อันเมียหลักคือผัวหลัก
นางรำของเราจะสลับเปลี่ยนตำแหน่งกันไป ด้วยฟ้อนไปด้วยนะครับ จะพาสังเกตนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับองค์ประกอบของนางรำที่สนุกสนานอยู่ทางด้านหลังก็จะเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ ไม่กลัวนะครับบอกกลัวมวนแต่ว่าเพลินคือกัน อันนี้นะครับน่าจะเป็นท่าสุดท้ายบอกนางลาแล้วลากันเด้อพี่น้องเด้อบานนี้สิไปล่ำอยู่ในวัด อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องมองนีไว้สำนีสากร
นางเอกท้าวว่าสุรุษขาเจ้าของครับ <laughs> เบิ่งอยู่เด เบิ่งอยู่เด้อ สวดให้แน่ครับ
ขอบคุณครั บโอ้โหนี่คือความสามัคคีของพี่น้องบ้านดูหมู่12โดยท่านผู้ใหญ่รัตนาชัยทองครับผม
ฝ่าลูกเถาะมัดที่หัวซัก
ผู้ฝึกซ้อมนะครับขอบคุณนะครับคุณครูจีดาภาครุสุวรรณท่านสารวัตรพินิจเชิดชัยและท่านผู้ช่วยสมจิตคำหานพลพร้อมด้วยพี่น้องชุมชนบ้านดูหมู่12นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านท่านพรส นะครับท่านสบตท่านอสมทุกท่านนะครับ มวลพี่น้องมวล
เมืองมวลบ่มีครับมีแต่เมืองบ้านธาตุ
<laughs> สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดนะครับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่มวลกับมวลพี่น้อง10 ปีล่ำ20 ปีล่ำจังได้มาพ่อกันน้อเฮา1 ปีมี1 ครั้ง ขอบคุณคณะคนหลวงกลองยาว เดินทางมาร่วมส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนตำบลธาตุนะครับร่วมกับพี่น้องบ้านดูหมู่12นะครับกลองยาวชื่อเสียงโด่งดังเดินทางมาไกลจากถิ่นเมืองกลองยาวขอบพระคุณที่มาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะครับ คือหลายเหรอ เข้าเสือสีสมๆนี่แล้วมาจากทางไหนนั่น ขอเสียงแม่ขี้นาคหน่อยเร็ว
บอกแล้วว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในตำบลธาตุครับ
ขอบคุณนะครับคณะ คนหลวงกลองยาวนะครับจากจังหวัดยโสธรขอบคุณนาง12 อันทุกมาพี่น้องบ้านดู อันนี้มันยังครับสาลายทะเลน้ำลึก สาลายทะเลน้ำลึก อันนี้เป็นความสมัครสมานสามัคคีความมวลสนุกสนานของพี่น้องบ้านดู12ครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรถของเท้าผาแดงนะครับน้องธีรพัฒน์ศรีสวัยนะครับน้องทาวินนะครับพร้อมกับนางไอนะครับนางสาวจิตราสุขบดนะครับน้องพิงนะครับเป็นเท้าผาแดงเฮ้ยเสียงเอียง เอ้า สวัสดีครับโอ้ เท้าผาโอ้เสียงเอียงจังหวัดนั่น สร้าง วังป่านนั้นก็มีสร้างเรามีอ้อยมาขายนะบอ มีอ้อยมาขายเสร็จแล้วพี่หวังครับท่านนายกครับมีอ้อยมาขายให้ช้างอีกแล้ว สวัสดีครับอันนี้เป็นขบวนบั้งไฟนะครับเอได้อย่างสวยงามนะครับเอฝีมือล้วนๆนะครับตามมาด้วยขบวนช้างสร้างเด้อสร้างเห็นสร้างขี่บ่นั่นเห็นสร้างบ่ ขายอ้อยบ่ครับ ขาย